บทนำสู่ Honda MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า GROM สองพันยี่สิบหก ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Honda ได้เปิดตัว MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า GROM รุ่นใหม่ที่หลายคนต่างจับตามอง ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นและสมรรถนะที่พัฒนาอย่างลงตัวทำให้เจ้า GROM กลายเป็นรถมินิไบค์ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในกลุ่มผู้ขับขี่หน้าใหม่ ไปจนถึงสายแต่งมืออาชีพความน่าสนใจของ MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า GROM รุ่น สองพันยี่สิบหก นี้ไม่ได้อยู่แค่เรื่องของความคล่องตัวในเมืองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามา การออกแบบที่สดใหม่และความสามารถในการปรับแต่งที่มากขึ้น ซึ่งตอบโจทย์ทั้งสายขี่เล่นและสายจริงจังได้อย่างลงตัว สอง การออกแบบใหม่ที่ลงตัวกว่าเดิม MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า GROM รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบเลดใหม่ให้ความสว่างชัดเจนยิ่งขึ้นในเวลากลางคืน พร้อมดีไซน์โฉบเฉี่ยวและดุดันมากขึ้นถ้าเทียบกับรุ่นก่อน บอดี้โดยรวมยังคงเอกลักษณ์ของ GROM ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแต่มีการเพิ่มรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ช่วยเสริมลุคให้ดูสปอร์ตและพรีเมียมยิ่งขึ้น ถังน้ำมันดีไซน์ใหม่รับกับเบาะนั่งแบบตอนเดียวยกระดับความสบายในการขับขี่ในระยะไกล และยังมีการปรับสีตัวถังให้มีตัวเลือกมากขึ้นสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความแตกต่าง สาม เครื่องยนต์และสมรรถนะ แม้ว่า MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า GROM สองพันยี่สิบหก จะยังคงใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดเก้า ซีซี แบบ หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศเหมือนเดิม แต่มีการปรับปรุงระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้การตอบสนองของคันเร่งแม่นยำและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น ระบบเกียร์ยังคงเป็นแบบ ห้า สปีดเหมาะกับการขับขี่ในเมืองที่ต้องการความกระฉับกระเฉงแต่ยังคงความประหยัด ทั้งนี้ยังมีการปรับจูนระบบไอเสียใหม่ให้เสียงนุ่มนวลแต่มีพลัง สร้างประสบการณ์ขับขี่ที่สนุกและมั่นใจในทุกเส้นทาง สี่ ฟีเจอร์เด่นและความปลอดภัย ในด้านฟีเจอร์ Honda ไม่ทำให้ผิดหวัง GROM รุ่นใหม่นี้มาพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงผลได้อย่างชัดเจนทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันและตำแหน่งเกียร์ระบบไฟเลดรอบคันช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสภาพแสง ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ upside down ช่วยให้การควบคุมทำได้ดีกว่าเดิม ส่วนโช้คหลังเป็นแบบโมโนช็อคที่ตอบสนองได้ดีในทุกสภาพถนนระบบเบรกเป็นดิสทั้งหน้าและหลัง เพิ่มความมั่นใจในการเบรกและการควบคุมที่แม่นยำมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการเตรียมระบบ เอ บี เอส สำหรับบางรุ่นย่อยในตลาดต่างประเทศ เพิ่มความปลอดภัยอีกขั้นสำหรับผู้ขับขี่ ห้า ความคุ้มค่าและสรุปภาพรวม Honda MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า GROM ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาความเป็นไอคอนของรถมินิไบค์ที่มีทั้งความสนุก ความคล่องตัวและความคุ้มค่าเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ราคาที่เข้าถึงได้ง่ายบวกกับค่าบำรุงรักษาที่ต่ำทำให้เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นหรือแม้กระทั่งผู้มีประสบการณ์ที่กำลังมองหารถขี่เล่นไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน จุดเด่นของ GROM คือความสามารถในการปรับแต่งหลากหลาย ที่ทำให้ผู้ขับขี่สามารถเปลี่ยนให้รถคันนี้สะท้อนตัวตนของตนเองได้อย่างเต็มที่ หากคุณกำลังมองหารถเล็กที่ขี่สนุก มีสไตล์และใช้งานได้จริง Honda MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า GROM สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่น่าสนใจไม่แพ้ใครในตลาดปัจจุบัน